สามราศีนี้นะคะจะเกี่ยวข้องกับคนผู้คนจะหลั่งไหลเข้ามาสนับสนุนนะ่ะเฮ้ยทำอะไรก็แบบสมมตินเนาะทำขนมก็ขายดีไม่คิดจะขายก็ขายได้ขายงง,งงงก็ขายได้อะ่ะจะมีผู้คนหลั่งไหลมาจากทั่วสารทิศมาให้การสนับสนุนคุณนะคะอยากรู้หรือยังแล่วเวลาศีอะไรนะคะฟังให้ดีนะราศีสามราศีต่อไปนี้นะคะ คุณจะได้รับการสนับสนุนจากผู้คนจํานวนมากเลยจากในประเทศและต่างประเทศจากโอ้โหหมดเลยไม่เกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์อะไรทั้งสิ้นนะคะจะเป็นผู้คนอะ่ะแบบเยอะมากอะ่ะแต่คุณต้องไปให้ถูกทางนะไปถูกช่องนะคนจะหลั่งไหลจนคุณงงอ,อ่ะว่าเฮ้ยอะไรวะอยู่ๆมีคนมาสมัครเป็นทีมงาน30ิคนอย่างเงี้ยอยู่ๆไม่เคยมีทีมงานก็กลับมามีทีมแล้วผู้คนก็มาซื้อมาซื้อมาซื้อ,อแต่ของคุณเพราะมันเป็นเกณฑ์ดวงดาวย้ายแล้ว ผู้หญิงจะให้การสนับสนุนคุณในเดือนกันยายนเป็นต้นไปเพราะฉะนั้นมันเกี่ยวข้องกับผู้คนโดยเฉพาะราศีนั้นก็คือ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 ตุ้นธนูมิถุนเอ้า